สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ มื้อนี้แม่กุ้งจะมาตอบคอมเมนต์นี้เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามาถามอยู่ในช่องยูทูบเนาะ เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถามว่า หมูแม่พันธุ์ใกล้คลอด เพิ่นกินอาหารได้น้อย จะเป็นอะไรไหมหั้นนะ แม่กุ้งตอบไปเลยว่าไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าหมูท้องใกล้คลอด ช่วงนี้อากาศร้อน อาการที่เห็นได้บ่อยช่วงนี้ก็คือ หนึ่ง หมูแม่พันธุ์ท้องใกล้คลอดเนาะ เพิ่นจะหอบ หอบแฮงเนาะ แล้วก็กินอาหารได้น้อย แต่กินเนาะ เฮาก็บ่ต้องเป็นห่วง ถ้าเกิดเพิ่นกินนี่ก็คือเพิ่นบ่เป็นหยังล่ะ แต่ว่าก็เป็นด้วยสภาพอากาศเนาะ อากาศร้อนเฮ็ดให้หมูเฮาน่ะอยู่ยากแล้วก็หอบ เฮ็ดจั่งใดทีนี้ ก็คือให้เพิ่นทีละหน่อยๆ ส่ำเพิ่นกินเบิดเนาะ หรือจะเทอาหารไว้ให้เพิ่นกินช่วงกลางวัน ช่วงในเวลาต่างๆ กลางคืนก็ได้เนาะ กลางคืน เพราะว่าส่วนมากอากาศเย็นเพิ่นอาจจะมากินเนาะ ในช่วงแม่พันธุ์ที่เพิ่นท้องใกล้คลอด เพราะว่าเพิ่นกลางวันเพิ่นจะร้อน เพิ่นจะบ่อยากดอก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหอบ หอบเฮาเฮ็ดจั่งใด หอบเฮาก็ค่อยๆ หดน้ำให้เพิ่นเนาะ หรือจะมีพัดลม มีหยังเฮาก็เปิดให้เพิ่นก็ได้เนาะ น้ำช่วงกลางวันก็มารดให้เพิ่น รดจากพื้นเนาะ พื้นไล่ระดับขึ้นไป อย่ารดให้โดนตัวโดยตรงเนาะ จะเฮ็ดให้หมูแม่พันธุ์เฮาน่ะช็อก ช็อก เฮาต้องรักษาอุณหภูมิในร่างกายของหมูเฮาน่ะให้ได้ ถ้าเกิดเฮารักษาบ่ได้ ให้เพิ่นร้อนจัด ข้างในเพิ่นร้อนจัด จะทำให้เกิดการสูญเสียเนาะ ก็คือลูกเพิ่นจะบ่ได้ตามที่ควร คลอดออกมาสมมุติว่าในท้องมี 14 ตัว เพิ่นอาจจะเสียไปครึ่งหนึ่ง หรืออาจจะเสียไปบางส่วนเนาะ อันนี้ก็เกิดจากการที่เฮาเฮ็ดให้เพิ่นร้อน อุณหภูมิในร่างกายเพิ่นสูง เฮ็ดให้ลูกเพิ่นน่ะในท้องน่ะเพิ่นร้อน ร้อน แล้วก็เฮ็ดให้เสียไปเนาะ อันนี้ก็เป็นการสูญเสียในช่วงหน้าร้อน กับอีกอย่างหนึ่งก็คือหมูแม่พันธุ์ที่เพิ่นท้องอ่อนๆ ช่วง 2 ถึง 3 เดือนเนาะ ถ้าเพิ่นร้อนหลายก็สามารถเฮ็ดให้เพิ่นแท้งได้เนาะ นี่ก็มาตอบคอมเมนต์นี่เนาะ แล้วก็มาแนะนำแนวทาง บ่ต้องไปคิดหลาย <laughs> เฮ็ดตามแม่กุ้งเว้านี่ล่ะ แล้วจะดีเองเนาะ ค่อยๆเรียนรู้ไป ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุ เรื่องหมูๆ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับผู้ใดอยากรู้เรื่องหยังก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเนาะ เดี๋ยวแม่กุ้งจะทำคลิปตอบคำถาม มื้อนี้ก็นิภาพร จันทเกตุ เรื่องหมูก็สวัสดีจ้ะ